สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นคลิปนะคะที่มาต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะคะ ทุกวันศุกร์ก็จะเจอกันในคลิปนี้นะคะ ในคาบที่ 2 ของเรานะคะ จะต่อเนื่องจากเรื่องของ ภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ ภัยทางด้านสภาพภูมิอากาศ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้พูดถึง วาตภัยไปแล้วนะคะ แล้วก็ในคาบที่ 1 ของสัปดาห์นี้เราได้พูดถึง อะไรคะ อุทกภัยจบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคาบนี้นะคะ ต่อให้จบอีก 2 ภัยนะคะ จะเป็นภัยด้านสภาพภูมิอากาศที่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้านะคะ อีก 2 ภัยที่ครูจะสอนในวันนี้นะคะ ก็คือภัยแล้งนะคะ แล้วก็ไฟป่านั่นเองนะคะ เด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะเรียนนะคะในหนังสือสังคมศึกษานะคะ เล่มสีฟ้าเล่มเดิมนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนนะคะเปิดหนังสือไปที่หน้า 279 นะคะ เด็กๆ 279 นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นในเรื่องของภัยแล้งกันต่อเลยนะ อ่ะ ระหว่างนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถไฮไลท์นะคะ หรือจดลงไปในสมุดได้เลยนะคะ หรือในหนังสือของนักเรียนได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวในคาบหน้าคุณครูก็จะมีกิจกรรมเกมตอบคำถามนะคะ ก่อนเรียนเรามาเล่น เก็บคะแนนพิเศษกันต่อในคาบหน้าเช่นเดียวกันนะคะ ครั้งที่แล้วเราเล่นกันไปแล้วเนาะ หลายคนที่ตอบได้นะคะ โห ได้คะแนนกันเต็มเลย บางคนที่ยังตอบไม่ได้ พลาดโอกาสบางห้องที่ตอบไม่ได้นะคะ ครั้งนี้อย่าพลาดอีกนะ มาเก็บ ความรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ อ่ะ มาดูไปพร้อมๆกันค่ะ ภัยที่ต่อวันนี้ก็คือในเรื่องของภัยแล้งค่ะเด็กๆ ภัยแล้งนะคะ ก็ถือว่าเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ ที่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้านะคะ แล้วก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่มีอากาศแห้ง อากาศแห้งที่มันผิดปกติ นะคะ ความชื้นไม่มีเลยนะคะ ต้นไม้สีเขียวชอุ่มหายไปแต่กลายเป็นความแห้งแล้งนะ ใบร่วงไปหมดนะ ลักษณะ ปริมาณน้ำฝนนะคะ ก็จะน้อยมากๆนะคะ อยู่ๆก็ฝนตกน้อยลงนะคะ หรือฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล นะ ฝนไม่ตก เป็นเวลาต่อเนื่องมาเป็นเดือนๆนะคะ ต่อเนื่องกัน 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน ชัดเจนเลยนะคะ ให้สันนิษฐานว่าอันเนี้ยเป็นภัยแล้งแน่นอนนะคะ เป็นภัยพิบัติที่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้านะคะ ซึ่งผลกระทบจากภัยแล้ง ก็คือส่งผลให้ขาดแคลนน้ำนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูสาเหตุที่ทำให้เกิดภัยแล้งนะคะ มาดูว่ามีสาเหตุมาจากสิ่งใดบ้าง อันแรกเลยนะคะก็คือสาเหตุ จากธรรมชาตินะคะ แล้วก็สาเหตุจากฝีมือของมนุษย์ เรามาดูสาเหตุจากธรรมชาติไปพร้อมๆกันก่อนนะคะเดี๋ยวครูซูมให้ ดูหนังสือนะคะ ถ้าไม่มีตรงไหนจดเพิ่มเติมไปนะคะ สาเหตุแรกนะคะที่ทำให้เกิดภัยแล้งนะคะ ที่เป็นสาเหตุจากธรรมชาติเป็นคนสร้างขึ้นมานะคะ ก็คืออันแรกเลยค่ะ คือการเปลี่ยนแปลงในด้านสภาพภูมิอากาศค่ะ สภาพภูมิอากาศของโลกเราเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ เช่น เอลนีโญนะคะ หรือว่าภาวะ โลกร้อนนะคะ เรามาดูอันแรกกันก่อนเอลนีโญเนี่ย มันเกิดขึ้นยังไงนะคะ อย่างเอลนีโญเนี่ยก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์นะคะ ที่มันเกิดขึ้นแบบเป็นครั้งคราวชั่วคราวนะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะคะ นานๆทีจะเกิดขึ้นทีนะคะ ก็เกิดจากการที่กระแสน้ำเย็นนะคะ กระแสน้ำเย็นเนี่ยบริเวณด้านชายฝั่งตะวันตก สมมุติของมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ จะถูกกระแสน้ำอุ่นจากศูนย์สูตรเนี่ยไหลเข้ามาแทนที่ นะคะกระแสน้ำเย็นที่ด้านตะวันตกของแปซิฟิกเนี่ยถูกกระแสน้ำอุ่นจากเส้นศูนย์สูตรไหลเข้ามาแทนที่ ก็เลยมีผลให้ทำให้แพลงก์ตอนนะคะ แล้วก็ปลาในบริเวณนั้นน่ะมันมีจำนวนที่ลดลง เพราะอยู่ๆจากน้ำที่เย็นสบายก็กลายเป็นน้ำอุ่น นะคะ น้ำก็มีอุณหภูมิสูงขึ้นร้อนขึ้น เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็จะส่งผลกระทบต่อภูมิอากาศบริเวณรอบชายฝั่งใกล้เคียง ก็เลยส่งผลกระทบทำให้บริเวณนั้นมีฝนตกที่ลดน้อยลงนะคะสำหรับปรากฏการณ์เอลนีโญที่เป็นภัยจากธรรมชาติเนาะ เมื่อฝนมันตกน้อยลงอะค่ะ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภัยแล้งด้วยเช่นเดียวกัน ถัดมาค่ะ มาจากภาวะโลกร้อน อันนี้นักเรียนน่าจะรู้จักดีนะคะ ภาวะโลกร้อน นะคะ อันนี้ก็คือโลกของเรามีอุณหภูมิที่สูงขึ้น เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นร้อนขึ้นนะคะ มีความร้อนขึ้น ก็ทำให้เกิดภัยแล้งได้เช่นเดียวกัน ใช่ป่ะ ภัยแล้งก็เกิดจากการที่ อากาศมันร้อน นะคะ แล้วก็มันแห้ง นะคะ ดังนั้นภาวะโลกร้อนมีผลต่อภัยแล้งมากๆ ถัดมาค่ะ ในด้านของการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำทะเลนะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม อาจจะสูงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น หรือว่าลดลง อันนี้ก็มีผลต่อเรื่องของฝนที่ตกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทำให้น้ำฝนมีปริมาณที่ลดลง ความชื้นรอบชายฝั่งลดลง ก็ทำให้เกิดภัยแล้งนะคะ อันที่3ค่ะ มาจากภัยธรรมชาติทั่วไปเลยอย่างเช่น วาตภัย วาตภัยก็คือพายุลมแรงนะคะ ที่เราได้เรียนเนาะ พายุพัดพามาถล่ม นะ ตั้งแต่ depression พายุโซนร้อน หรือว่าพายุไต้ฝุ่นมาถล่ม นะคะ ประเทศใดก็ตาม ก็จะทำให้บริเวณนั้นน่ะ นะคะ ต้นไม้ใบหญ้าต่างๆที่เคยมีอาจจะถูกทำลายไปนะคะ ก็ทำให้เกิดภัยแล้งได้เช่นเดียวกัน รวมถึงไฟป่า โอ้ อันนี้ชัดเจนเห็นภาพเลย ไฟเผาไหม้ป่านะคะ ป่าถูกทำลาย พื้นที่สีเขียวถูกทำลาย ก็กลายเป็น ความแห้งแล้ง นะ ต้นไม้ไม่เหลือเลย ดินมันก็เลยเสื่อมคุณภาพ เพราะว่าต้นไม้ที่เคย ให้ แร่ธาตุต่างๆมันไม่มีแร่ธาตุในดินไม่มี ก็ทำให้มัน แห้งแล้งและเกิดภัยแล้งในที่สุดนะคะ อันสุดท้ายก็ค่ะก็คือลักษณะของดินที่ไม่สามารถอุ้มน้ำไว้ได้อย่างที่ครูบอกเนาะ มันก็อาจจะเป็นผลจากไฟป่าหรือวาตภัยด้วยเนาะดินที่มันไม่มีคุณภาพมันเสื่อมคุณภาพมันก็ไม่สามารถอุ้มน้ำความชื้นต่างๆอุ้มไม่ได้ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น นะคะมันก็ทำให้เกิดภัยแล้งเหมือนดินที่แห้งนักเรียนเคยเห็นที่ทางภาคอีสานของเราไหมที่เขาเรียกกันว่าทุ่งกุลาร้องไห้นะคะที่ตรงนั้นดินแตกแห้งนักเรียนลองดูในหนังสือกันเลยค่ะ หนังสือของนักเรียนที่หน้า279นะคะในภาพนี้จะเป็นตัวอย่าง เหตุภัยแล้งในประเทศอินเดียเห็นภาพไหมเนี่ยดินจะเป็นแบบนี้เลยเหมือนในรูปเลยนะคะในสไลด์ครูไม่ได้ขึ้นมาเนาะดูในหนังสือได้เลย นะคะอันเนี้ย สาเหตุของเขาก็คือฝนตกน้อยมาก ใน3ปีเนี้ยปริมาณน้ำฝนในอ่างเก็บน้ำ มีน้อยมากนะคะ น้ำลดลงไปแบบโหจำนวนมากอ่างเก็บน้ำ90กว่าแห่งในอินเดียนะคะแทบไม่มีน้ำใช้ต้องขุดน้ำจากบาดาลมาใช้เหมือนในภาพแล้วดินแตกแห้งแบบนี้เลยนะคะก็สร้างผลกระทบต่อคนอินเดีย นะคะในช่วงเวลานั้นโอ้โหหลายครัวเรือนมากๆที่ขาดแคลนน้ำในตอนนั้นนะคะเพาะปลูกก็ไม่ได้เลี้ยงสัตว์ก็ไม่ได้นะคะทำให้สัตว์ป่าล้มตายเกิดความเสียหายต่างๆเป็นจำนวนมากนะคะ ดูในภาพได้เลยนะคะนี่คือลักษณะของดินที่ไม่สามารถอุ้มน้ำได้คล้ายๆกับดินทราย เนาะคล้ายๆกับดินทราย อ่ะถัดมาค่ะเรามาดูสาเหตุจากมนุษย์บ้าง มนุษย์เนี่ยแหละฝีมือของมนุษย์เนี่ยก็สามารถทำให้เกิดภัยแล้งได้เช่นเดียวกันมีอะไรบ้างคะอันที่หนึ่งค่ะก็คือการทำลายชั้นโอโซนนะคะส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจก นะคะก็ เป็น สาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนด้วยแล้วก็ทำให้เกิดภัยแล้งด้วย นะคะ มาจากอะไรบ้างก็มนุษย์เราใช่ไหมคะไปทำอะไรบ้างคะ เผาป่า ใช่ไหม หรือว่ามนุษย์เราไป ตั้ง โรงงาน ใช่ป่ะโรงเรียน แป๊บนึงเขียนผิดโรงงานอุตสาหกรรมพวกเนี้ย พวกโรงงานต่างๆใช่ไหมคะก็จะมีแบบว่าปล่อยควัน ควันพิษมลพิษทางอากาศที่มาจากโรงงานมลพิษทางน้ำที่มาจากโรงงานพวกนี้ก็ส่งผลทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกนะคะสาร ปล่อยสารคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ CFC นะคะสารพวกนี้จากตู้เย็นแอร์อะไรต่างๆพวกความสุขสบายที่มนุษย์สร้างขึ้นมาอะไรก็ตามนะคะนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆมันก็เป็นดาบสองคมนะคะทำให้มนุษย์สะดวกสบายก็จริงแต่ส่งผลทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกส่งผลต่อโลกส่งผลต่อ สิ่งมีชีวิตทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้นและเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภัยแล้งด้วยเช่นเดียวกันนี่คือฝีมือของมนุษย์ นะคะเนี่ยความเจริญนั่นเองก็มี เป็นผลทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยเช่นเดียวกันอ่ะอันที่สองค่ะเขาบอกว่าจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้นค่ะก็ทำให้ประชากรใช้น้ำมากขึ้น ก็ทำให้เป็นสาเหตุของภัยแล้ง นะคะ ใช้น้ำกันเยอะ ใช้น้ำกันฟุ่มเฟือยดีกว่า ต้องใช้คำนี้นะคะ อันที่3ค่ะ การทำลายป่าต้นน้ำค่ะ ทำให้ ไม่มีต้นไม้คอยดูดซับน้ำค่ะ ป่าต้นน้ำ นะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ ที่อยู่ใกล้กับแหล่งน้ำใช่ปะเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ นะ ที่อยู่ใกล้แม่น้ำแล้วก็ดูดซับ นะคะทำให้ดิน มีแร่ธาตุทำให้ดินมีความชุ่มชื้นนะคะ แต่ว่ามนุษย์ดันไปตัดไม้ทำลายป่า แบบนี้เลยแบบในภาพนี้เลย เนี่ยไปตัดไม้ทำลายป่าจากต้นที่มันโหเขียวชอุ่มดีๆ ไปตัดเอาไม้ไปขายแบบเนี้ย เนี่ยแหละตัวสาเหตุเลยนะคะ มนุษย์ ความโลภของมนุษย์ในการตัดไม้ทำลายป่า ก็ทำให้เกิดภัยแล้งนะคะ เพราะว่าต้นไม้ไม่สามารถดูดซึม นะคะ ความชุ่มชื้นอะไรต่างๆ มันไม่มีแล้ว ถูกตัดทิ้งไปหมดนะคะ มันก็เลยแห้ง อันที่4ค่ะ ก็คือการบริหารจัดการน้ำไม่มีประสิทธิภาพนะมนุษย์เราบริหารจัดการน้ำไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐ หรือว่าหน่วยงานต่างๆ หรือว่าหน่วยครัวเรือนเล็กๆนะคะ อาจจะบริหารเรื่องของน้ำ ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของคนในประเทศได้ พวกนี้ก็ทำให้เกิดภัยแล้งได้เช่นเดียวกันจ้านะคะ ถัดมาอันที่5ค่ะ ก็คือแหล่งกักเก็บน้ำมีน้อย แหล่งกักเก็บน้ำมีอะไรบ้าง ที่เรารู้จัก เช่นอะไรคะ อ่างเก็บน้ำ เขื่อน คลองได้ปะ พวกเนี้ย อ่ะ เอาแบบเล็กสุดๆเลยอ่ะ แถมให้โอ่ง <laughs> ได้ไหมเนี่ย โอ่งได้ไหม <laughs> อันนี้เราไม่เรียกแล้วกันนะ ครูแซวเล่น อ่ะ อย่างอ่างเก็บน้ำเขื่อนพวกนี้ค่ะ คลองอะไรเงี้ย ใน ประเทศเราอาจจะมีน้อยนะคะ ก็จะทำให้เกิดภัยแล้งได้ ถ้าบางจังหวัดแทบไม่มีเขื่อนเลย ไม่มีอ่างเก็บน้ำเลย แน่นอนไม่มีที่กักเก็บน้ำเวลาที่ฉุกเฉิน หรือเวลาที่จำเป็นต้องการน้ำเนาะ เวลาภัยแล้งมาไม่มีน้ำใช้ ก็จะส่งผลให้เราขาดแคลนน้ำได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ นี่แหละค่ะ ก็คือสาเหตุทั้งหมดที่ทำให้เกิดภัยแล้งนั่นเองค่ะเด็กๆ ไปต่อนะคะ เรามาดูแนวทางในการปฏิบัติตนและป้องกันภัยนะคะ ที่จะเกิดขึ้นจากภัยแล้งนั่นเอง เราจะป้องกันได้อย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูไปพร้อมๆกันค่ะ อันแรกค่ะก็คือวางแผนในเรื่องของการใช้น้ำนะคะ แล้วก็ใช้น้ำอย่างประหยัดค่ะ เมื่อเรารู้นะคะว่ามันจะเกิดภัยแล้ง หรือเราไม่ต้องรู้หรอก เราก็ควรที่จะประหยัดน้ำเวลาเราใช้น้ำสังเกตตัวเองเวลาเราใช้น้ำเราใช้กันยังไงคะ ฟุ่มเฟือยไหม เปิดฝักบัว โอ้โห จ่อ ตลอดเลย หรือว่าแปรงฟันก็เปิดน้ำทิ้งไว้ เป็นแบบนี้หรือเปล่า สังเกตตัวเอง อ่ะ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าใช้น้ำ ฟุ่มเฟือยแหละนะคะ ใช้น้ำไม่ประหยัดแหละ เราควรที่จะประหยัด เวลาแปรงฟันก็ไม่ควรเปิดน้ำทิ้งไว้นะคะ อาบน้ำก็ควรไม่แช่ทิ้งไว้อะไรต่างๆ และสิ่งสำคัญนะ มีไหม มีการเตรียมพวกถังสำหรับใส่น้ำไหม เวลาป้องกันแบบเฮ้ยเวลาน้ำแบบไม่พอใช้อะไรเงี้ย มีการเตรียมไว้หรือยังคะ บ้านไหนเตรียมไว้แล้วบ้าง ถ้าเตรียมไว้คือเยี่ยมมากเลยนะคะ มีการวางแผนการใช้น้ำที่ดีนะคะ หรือโอ่งมังกรเนี่ยฝนตก รองน้ำฝนไว้นะคะ หรือว่าเปิดสายยางเก็บน้ำไว้เวลาที่ไม่มีน้ำใช้จะได้เอามาใช้ได้นะคะ ถัดมาค่ะที่2ค่ะ เขาบอกว่าไม่ตัดไม้ทำลายป่าค่ะมนุษย์ นะนุชอย่าไปตัดไม้ทำลายป่านะ เพราะการที่นุชตัดไม้ทำลายป่าก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตต่างๆไม่สามารถ อาศัยอยู่ได้ นะ นอกจากจะทำลายสิ่งมีชีวิตแล้ว ยังทำลายธรรมชาติต่างๆด้วยนะคะ และทำให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างภัยแล้งได้ นะนุชเนี่ยการที่ไปตัดหมดเนี่ยจากเขียวๆเหลือแค่ท่อนเหลือแค่ตอมันเนี่ย มันไม่สามารถดูดซึมน้ำจากหน้าดินได้ แน่นอนภัยแล้งมามันแห้งแล้ง แถมจะทำให้น้ำท่วมได้อีกนะคะโอ้โหภัยธรรมชาติ มาหลายเวอร์ชั่นมากนะคะอันที่2ถัดมาค่ะที่3คือสร้างแหล่งกักเก็บน้ำค่ะ จะได้มีน้ำใช้ในยามจำเป็นควรสร้างอะไรบ้างคะอ่างเก็บน้ำค่ะเขื่อนค่ะอย่างที่บอกเนาะ อย่างจังหวัดชลบุรีเราก็มีอ่างเก็บน้ำใช่ไหมนักเรียนรู้จักไหมอ่างเก็บน้ำอะไรติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอก เยี่ยมมากค่ะ อ่างเก็บน้ำบางพระใช่ป่ะอย่างชลบุรีเราเคยไปเที่ยวใช่ไหมคะนั่นแหละก็จะเป็นแหล่งกักเก็บน้ำเวลาที่เราไม่มีน้ำน้ำไม่ไหลเขาก็จะเอาตรงนั้นนะคะมาให้เราได้ใช้เนาะ มีน้ำสำรองสำหรับใช้ยามฉุกเฉินอันที่4ค่ะให้เราติดตามข่าวสารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะดูทีวี มีตอนนี้ทุกวันนี้เราดูในแอปพลิเคชันเนาะในโทรศัพท์มือถือได้นะคะหรือว่าติดตาม Facebook พวกประปา <laughs> ดูเลยว่าจะขาดแคลนแห้งแล้งดูFacebook เกี่ยวกับกรมอุตุนิยมวิทยาดูไว้เลยนะคะว่าภัยแล้งจะมาตอนไหนอะไรยังไงนะคะจะได้เตรียมตัวเก็บน้ำไว้ใช้ได้ทันท่วงที ถัดมาค่ะที่5ทำฝนเทียมค่ะเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำจืดอันนี้ ก็น่าจะเป็นองค์กรใหญ่ๆเนาะที่เขาจะทำกันได้อย่างเราเนี่ยอาจจะไม่มีความสามารถในการทำฝนเทียมนะคะไม่สามารถที่จะไปหาเครื่องบินมาโปรยฝนทำปฏิกิริยากับท้องฟ้ากับก้อนเมฆให้เป็นฝนได้อันนี้ต้องใช้ หน่วยงานนะคะจากทางภาครัฐนะคะที่มาทำ ฝนเทียมให้กับบริเวณที่ฝนไม่ตกต่อเนื่องเป็นเวลานานและทำให้เกิดภัยแล้งนะคะก็ต้องช่วยนี่ก็จะเป็นหน้าที่ของ ทาง รัฐบาลนะคะที่จะต้องมาช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของภัยแล้งนะจ๊ะโอเคจบค่ะสำหรับเรื่องของภัยแล้งต่อไปค่ะ part ที่2ค่ะเอาให้จบเลยนะก็คือไฟป่าค่ะเด็กๆมา ไฟป่านั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เรียกว่าภัยด้านสภาพอากาศนะคะ และมีสัญญาณเตือนล่วงหน้านะคะ เป็นภัย ที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูร้อนนะคะ หรือว่าฤดูแล้ง อากาศแห้งแล้ง อากาศร้อนๆ นะคะ ไม่ได้เสมอไปว่าจะต้องเกิดแค่หน้าร้อนอย่างเดียวนะ ฤดูหนาวก็เกิดได้นะ เพราะอากาศมันแห้ง ถึงแม้จะอากาศเย็นๆแต่มันแห้งไงคะ อากาศแห้งสังเกตยังไง สังเกตว่าฝุ่นเยอะ ฝุ่นเยอะ ดิน เดินไปแล้วก็ฝุ่นฟุ้งเต็มเลยนะคะนะอากาศแห้งๆนะ ดังนั้นไฟป่าจะเกิดขึ้นใน ฤดูร้อนฤดูแล้งที่มีอุณหภูมิสูงนะคะ แล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะแห้ง สภาพป่าที่แห้งแล้งนะคะ จะทำให้ติดไฟได้ง่ายมาก แล้วก็ลุกลามเป็นบริเวณกว้างเหมือนภาพนี้ โอ้โห นี่คือเป็น teaser แบบไฟป่าลุก โอ้โห สวยงามมากนะคะ ควันขึ้นด้วย เห็นไหมกระดุกกระดิกได้ด้วยนะคะ อ่ะ เรามาดูค่ะ ไฟป่าเนี่ย มาดูสาเหตุของเขากันค่ะว่า เจ้าไฟป่าเนี่ยมันเกิดมาจากสาเหตุใดบ้าง อ่ะ มาดูสาเหตุแรกค่ะ ก็คือธรรมชาติ ธรรมชาติรังสรรค์ไฟป่ามาให้เราในรูปแบบไหนบ้างคะ อันแรกเลยค่ะ คือฟ้าผ่าในฤดูแล้งค่ะ ฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าผ่าเปรี้ยงเข้ามานะคะ ที่ต้นไม้ทำให้เกิดไฟลุกไหม้ได้เช่นเดียวกัน และถ้ามันบังเอิญไปเปรี้ยงผ่าต้นไม้ที่อยู่ในป่านะคะ ที่มีโอ้โหต้นไม้เยอะมากนะคะ ก็ทำให้ไฟลุกไหม้เกิดเป็นไฟป่าได้เลยนะคะ อันที่สองค่ะ กิ่งไม้เสียดสีกันค่ะ กิ่งไม้อยู่ของมันดีๆ เฉยๆ บังเอิญไปเสียดสีกันกับอีกกิ่งหนึ่ง แล้วต้องบวกกับสภาพอากาศตอนนั้นคือร้อนและดินแห้งกร้านมากๆ แน่นอนค่ะ ไฟลุกไหม้ได้ค่ะ เนี่ยแบบนี้เลย เกิดเป็นไฟป่าได้เลย อันที่3ค่ะ เกิดมาจากภัยธรรมชาติที่มันเกิดอยู่แล้วก็คือภูเขาไฟปะทุขึ้นมาค่ะ เมื่อภูเขาไฟปะทุขึ้นมาลาวาแดงๆที่มันไหลอะค่ะ ถ้ามันไหลลงมาโดนต้นไม้อะค่ะ แน่นอนค่ะ เหลือไหมคะ ต้นไม้ที่อยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่เหลือค่ะ ลาวาลุกไหม้ ตรงนี้กลายเป็นไฟไหม้ป่าไปหมด ทำให้เกิดไฟป่าค่ะ นี่คือธรรมชาติสร้างมาเนาะ อันสุดท้ายค่ะ ก็คือปฏิกิริยาเคมีในดินป่าพรุ อาจจะมีปฏิกิริยาความแห้งแล้งนะคะ ของดินที่อยู่ แร่ธาตุในใต้ดิน อาจจะระเบิดหรือเกิดปฏิกิริยา อะไรต่างๆ ทางเคมีทำให้เกิดเป็นไฟลุกไหม้ขึ้นมา ก็เป็นได้ อันนี้คือเป็นสาเหตุที่ธรรมชาติทำ รังสรรค์ขึ้นมาให้เกิดเป็นไฟป่านะคะ เด็กๆ ต่อไปเรามาดูสาเหตุที่มนุษย์ ฝีมือมนุษย์บ้างค่ะ พูดง่ายๆ ที่ทำให้เกิดไฟป่ามีอะไรบ้าง อันแรกเลยค่ะ ก็คือการจุดไฟนะคะ หรือว่าการเก็บเห็ดหาของป่านะคะ อาจจะต้องใช้แสงไฟ มนุษย์ก็อาจจะต้องมานั่งจุด เป็นไฟอย่างนี้นะคะ โอ้โห วาดรูป โอ้โห เหมือนเปลวไฟไหมอาจจะมาจุดเป็นแบบกองไฟนะคะผิงไฟเพื่อให้มีแสงสว่างในการเก็บเห็ดแสงสว่างในการหาของป่าในการล่าสัตว์แต่บังเอิญ ลมพัดมาพอดีหรือว่าบังเอิญ ไม่ได้ดูแลให้ดี นะคะไฟลุกไหม้ป่าแบบเนี้ยเนี่ยมาจากมนุษย์เลยนะคะอยู่ๆมาจุดไฟ ก็ทำให้เกิดไฟป่าได้นะคะอันที่2ค่ะโหนี้น่าจะเห็นภาพได้ชัดเจนเนาะการเผาไร่เผานานะคะเผาขยะก็ได้ค่ะได้หมดเลย นะในบริเวณที่ติดกับป่าแล้วไม่ดูแลให้ดีแล้วนะคะขาดการดูแลอย่างดี ปล่อยไว้เผาไว้กะจะแบบเผาขยะ สักพักกลับมาอ้าวไฟไหม้ป่าอย่างเงี้ย ชัดเจนเลยฝีมือมนุษย์มาจากความมักง่ายของมนุษย์นะคะ การเผาป่าเผาไร่พวกนี้นอกจากจะทำให้เกิดไฟป่าแล้วเนี่ยยังส่งผลกระทบต่อปรากฏการณ์แก๊สเรือนกระจกนะคะต่อโลกร้อนต่อภัยแล้งนะคะหลายอย่างเลยที่ทำให้ อุณหภูมิของโลกสูงขึ้นนะคะซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีที่ไม่ควรทำนะคะนี่เผาไร่อันที่3ค่ะก็คือในเรื่องของการขัดแย้งผลประโยชน์ค่ะในเรื่องของผลประโยชน์ นะอาจจะมีการ เผาที่ดินบริเวณนี้ เพื่ออะไรอะเช่นการค้าไม้เถื่อนแล้วแบบ ค้าของป่าหรือแหล่งอะไรต่างๆค้าฝิ่นค้าอะไรที่แบบว่ามันผิดกฎหมายอะแล้วบังเอิญ มีการขัดขาผิดหวังผิดผลประโยชน์กันอะไรเงี้ยอาจจะมีการ เขาเรียกอะไรก่ออาชญากรรมบางอย่างกัน นะคะเนี่ยแหละ นะทำให้เกิดไฟป่าได้ นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของฝีมือมนุษย์ อย่างเรานะคะโอเค ถัดมาค่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเตรียมความพร้อมรับมือกับการเกิดไฟป่าค่ะว่าเราควรทำยังไงบ้างอันดับแรกนะคะ ทุกที่ทุกชุมชนจะต้องมีการจัดตั้งหน่วยงานเฝ้าระวังในเรื่องของไฟป่า ก็คือจะเป็นอะไรคะ พนักงานดับเพลิงนะคะ มีรถดับเพลิงเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะมีถังดับเพลิงที่พร้อมสำหรับชุมชนนั้นๆนะคะ แล้วก็ควรที่จะมีการทำแนวกั้นไฟรอบชุมชนเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟลุกนะคะไฟป่าเนี่ยมันลุกไหม้ไปถึงบริเวณที่อยู่อาศัยของ ชุมชนนะคะนี่ก็คือการป้องกันในเรื่องของไฟป่านั่นเอง อ่ะทีนี้ค่ะ อย่างในภาพนะคะที่นักเรียนเห็นลองดูในรูปกันนะคะในรูปนี้นะคะจะเป็นไฟป่า รูปภาพนักเรียนในเรื่องไฟป่าเนี่ยจะอยู่ที่หน้า281นะคะ ภาพนี้ค่ะจะเป็นไฟป่าของ ประเทศออสเตรเลียนะคะ อันนี้เกิดเมื่อเดือนกันยาปี 60 นะคะ สาเหตุหลักๆของไฟป่านี้นะคะ ก็คือมาจากคลื่นความร้อนนะคะทำให้อุณหภูมิมันสูงขึ้น อันนี้มาจากสาเหตุมาจากธรรมชาติเลยนะคะ แล้วก็ทำให้สภาพอากาศตอนนั้นนะมันแห้งด้วย แล้วต้นไม้มันก็ใบแห้งจากเขียวๆเนี่ยเป็นสีน้ำตาลหมดเลย ใบร่วงหมดเลย ซึ่งต้นไม้แบบนี้ต้องบอกเลยใบแห้งๆแบบนั้นน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้มันเป็นเชื้อเพลิงที่ดีมาก แล้วบวกกับการที่มีลมกระโชกแรงมีพายุเข้ามานะคะ ก็เลยทำให้ไฟเนี่ยมันยิ่งลุกลามขึ้นอย่างรวดเร็ว ให้นักเรียนคิดถึงภาพตอนที่นักเรียนกินหมูกระทะ เคยก่อเตาหมูกระทะป่ะ นักเรียนก็ใส่ฟืนใส่ไม้ลงไปใช่ไหม แล้วนักเรียนก็ จุดไฟ พอจุดไฟเสร็จนักเรียนต้องพัดใช่ไหมต้องใช้ พัดเอามาพัดหรือบางคนเป่าพัดลม มันก็จะทำให้ไฟอ่ะ มันติดความแห้งของถ่านอะไรพวกนี้มันติดไฟมากขึ้นเนี่ยเหมือนกัน ถ้าพายุเข้านะบริเวณที่ไฟลุกไหม้ชัดเจนนะคะ โอ้โห มันจะไหม้เพิ่มมากขึ้นในบริเวณกว้างเลย ซึ่งผลกระทบตอนนั้นนะคะ ในภาพนี้ทำให้บริเวณอาคารบ้านเรือนนะคะ แล้วก็โรงงานในรัฐวิกตอเรียของออสเตรเลียเนี่ยถูกไฟไหม้ นะคะ พื้นที่กว่า 3,000 ตารางกิโลเมตรตอนนั้นเนี่ยกลายเป็นเถ้าถ่านและมีผู้เสียชีวิต 200 กว่ารายเลยนะคะ แล้วก็มีผู้ที่ไร้บ้านอีก 5,000 กว่าคน โอ้โห นี่คือความรุนแรงนะคะ ของไฟป่าที่ออสเตรเลีย แล้วล่าสุดก็เพิ่งเกิดมาอีกใช่ไหมในไม่นานนี้ ที่เป็นทะเลควัน ทะเลไฟเลยเป็นสีชมพูนะคะ อันตรายมากๆนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการ ปฏิบัตินะคะ ปฏิบัติตัวในเรื่องของการรับมือกับไฟป่านะคะ เราก็ควรที่จะ หาจุดไฟนะคะ หาก ไฟที่มันแบบว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ปุ๊บเราต้องช่วยกันดับนะคะหากมีไฟที่แบบมันลุกขึ้นต้องช่วยกันดับ หรือว่าแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะคะ ให้เขามาทำการดับเพื่อไม่ให้มันลุกลามไปมากขึ้นเนาะหลีกเลี่ยงการเผาขยะแล้วก็การจุดไฟเผาป่า นะคะ เพราะมันสามารถทำให้เกิดไฟป่าได้ ถ้ามันมากับลมแน่นอน ลุกไหม้นะคะ ในบริเวณกว้างลำบากเลยนะ ดังนั้นในการป้องกันแล้วก็ระวังภัยนะคะ อันดับแรกก็ควรที่จะติดตามนะคะ แจ้งเตือนประชาสัมพันธ์นะคะ เมื่อเรารู้ว่าเกิดไฟป่านะคะ ก็ควรที่จะบอกกล่าวให้ทุกคนได้ทราบนะคะ หรือว่าติดตาม ข่าวสารต่างๆ แล้วก็ระวังภัยนะคะ แล้วก็ กำจัดเชื้อเพลิงนะคะ ในพื้นที่ที่เสี่ยง ที่เกิดไฟป่า นะคะต้องรีบดับเพลิงทันที แล้วก็ส่งเสริมนะคะ ให้ประชาชนนะคะ ช่วยกันร่วมมือกันแก้ปัญหาไฟป่า ทุกภาคส่วนหน่วยงานของรัฐก็ต้องเข้ามาช่วยด้วย นะ แล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญมากหน่วยงานของรัฐนะคะ ก็ควรที่จะมาควบคุมในเรื่องของการเผาเศษพืชหรือเศษขยะ หรือว่าผลผลิตทางการเกษตรเนาะเหมือนกับ หญ้าหรืออะไรพวกนี้นะคะ ในเขตที่ติดกับป่าต้องมาควบคุม ต้องมีกฎหมายรับรองในการควบคุมตรงนี้ด้วย นะคะ แล้วก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของการดับไฟป่าให้ดี ทีนี้ค่ะนักเรียนเรามาดูภาพนี้กันนะคะ ในหน้าของเราน่าจะอยู่ในหน้า 282 นะคะ ภาพนี้จะถือว่าเป็นการนำเทคโนโลยีดาวเทียมมาใช้ในการป้องกันไฟป่าของประเทศไทยเรา นะคะ อันนี้จะเป็นองค์การมหาชาติ โอ้โทษที องค์การมหาชนนะคะ สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศนะคะ และภูมิสารสนเทศนะคะ ของไทยเราเนี่ยก็ได้มีการใช้ดาวเทียมเพื่อติดตามจุดที่เกิดไฟป่าทั่วประเทศเลยโอ้ทุกวันนี้เราไฮโซมากค่ะ มีระบบดาวเทียม นะคะ ซึ่งเวลาที่จะเกิดไฟป่า หรือว่าบริเวณแผนที่ที่มันพบความเสี่ยงสูงที่จะเกิดไฟป่าเนี่ยเขาก็จะ ให้เป็นภาพสัญญาณดาวเทียมแบบนี้เลย จุดแดงๆเนี่ยจะแสดงว่าบริเวณเนี้ยเกิดไฟป่านะคะ ทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ก็จะเข้าไปเพื่อทำการดับไฟป่าได้อย่างทันท่วงที ดังนั้นเทคโนโลยีดาวเทียมที่มาใช้ในเรื่องการป้องกันไฟป่าของประเทศไทยถือว่าประสบความสำเร็จมากๆนะคะ และทำให้ค่อนข้างรวดเร็วนะคะ แล้วเขาบอกว่านอกจากนี้ยังมีบริการแผนที่แบบออนไลน์ ให้ความรู้ในเรื่องของไฟป่า แล้วก็หมอกควันที่จะเกิดขึ้น นะคะ โดยใช้เทคโนโลยีดาวเทียมทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีนะคะที่มนุษย์เราได้ประดิษฐ์ขึ้นมา เพื่อสร้างความสุขสบายและรวดเร็วในการที่เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ อย่างดาวเทียมเนี่ยเอามาใช้ได้หลายอย่างเลยเนาะไม่ว่าจะไฟป่าพายุนะคะ วาตภัย อุทกภัยนะคะ สึนามิหรือต่างๆเอามาใช้ได้เยอะมากนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ นะหวังว่านักเรียนน่าจะได้ความรู้เพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะ ในเรื่องของ ภัยแล้งนะคะ แล้วก็เรื่องของไฟป่านะดังนั้นในวันนี้ค่ะ เราก็จะจบ นะคะ ในภัยพิบัติทางธรรมชาติที่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า หรือภัยทางด้านสภาพอากาศทั้ง 4 อันจบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคาบหน้าเราก็จะมาตอบคำถามกันนะคะ นักเรียนสามารถทบทวนในคลิปนี้ได้เลย นะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะก็ จบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆอย่าลืมตามงานด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ส่งงานเก่าที่ค้างนะคะ ไปตามงานส่งในอัลบั้มด้วยนะคะ เด็กๆ โอเค